เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวน้องเล็กกันก่อนนะครับ ตัวเล็กเนี่ยอย่างที่บอกครับ 1.5 ลิตรเนี่ยน้ำหนักก็จะพอดีพอดีนะครับ สามารถถือแล้วก็พ่นละอองได้สบายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงใช้ก็สามารถใช้ได้สะดวกนะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือตัวนี้ครับตัวก้านปั๊มตัวนี้นะฮะถึงแม้จะตัวเล็กแต่เขาทำมาเป็นอลูมิเนียมนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยเราต้องมีการปั๊มนะครับ ปั๊มเพื่อเพิ่มแรงดันให้มันพ่นเป็นละอองออกมาเนี่ย เวลาเราปั๊มปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ยมันจะทนทานนะครับ แล้วก็ปั๊มง่ายนะครับ เวลาเราพ่นปุ๊บเนี่ยใช้งานไปปุ๊บอายุการใช้งานมันก็จะนานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวหัวตรงนี้นะครับ หัวทองเหลืองตรงนี้ เวลาเราปรับเนี่ยเราสามารถปรับให้มันเป็นละอองเล็ก ๆ เลยฮะเป็นหมอกไปเลยนะครับ เพื่อให้ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นฮอร์โมนนะครับ ที่เราพ่นออกไปเนี่ยมันจะไปเกาะกับใบต้นไม้ของเราได้ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้แล้วก็ มันถอดทำความสะอาดง่ายนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นทองเหลืองปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราทิ้งไว้จนมันมีเศษสกปรกมาเกาะเนี่ยเราก็สามารถถอดออกมาแล้วใช้แปรงขัดขัดนิดนึงก็ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ ดีมากๆเลยคือระบบซีลนะครับ ระบบซีลเนี่ยถ้ามันดีปุ๊บเนี่ยเวลาเราปั๊มเนี่ยเวลาเรากดพ่นปุ๊บเนี่ยมันจะพ่นละอองได้ดีได้ละเอียดแล้วก็พ่นได้นานนะครับ โดยที่เราไม่ต้องปั๊มบ่อยๆนะครับ ซีลตรงนี้เขาจะเป็นซีลขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าของทั่วไปเลยนะครับสังเกตหนามากตัวนี้นะครับ เวลาปั๊มเนี่ย ปั๊มประมาณ 4-5 ครั้งเนี่ยเราจะกดพ่นละอองได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูนะครับ ทีนี้ปรับตรงนี้ให้เป็นละอองนิดนึงนะครับ อันนี้จะพ่นไกลนะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นละอองดีมากๆเลยนะครับ เวลากดพ่นปุ๊บเนี่ยเราปั๊มแค่ 4-5 ครั้งมันจะกดพ่นได้นาน แล้วก็ถือพ่นตามต้นไม้ได้สะดวกนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีปุ่มล็อกมาให้ด้วยนะครับเราไม่จำเป็นต้องกดตลอดเวลานะครับ สามารถล็อกตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดเล็กนะครับ สามารถใช้งานในบ้านในสวนเล็กๆได้นะครับ ตรงนี้